สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านวันวันนะครับ เมื่อนี้ครับพี่น้องพาไปเยี่ยมบ้านนะครับ บ้านป้านะครับ กับบรรยากาศเส้นทางครับพี่น้อง ท้องฟ้าสวยๆบรรยากาศดีๆ พาไปชม สวนกล้วยของป้านะครับ ว่าจะเป็นจังใด ว่าสวนกล้วยกล้วยจะงามบ่ครับ ก่อนจะไปถึงบ้านป้านะครับเพื่อนๆ พามาชม มองวิวไกลๆนะครับพี่น้อง ภูเขานะครับดินสไลด์นะครับ ไปรับชมกันครับพี่น้องว่า ตรงดินสไลด์ มันจะงามบ่ ภูเขานะครับภูเขา นู่นขาวๆครับพี่น้อง ขาวๆจะเป็นดินสไลด์นะครับ เป็นดินสไลด์ สองจุดนะครับเพื่อนๆสองจุด ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากครับก่อนจะเดินทางนะครับไปชมสวนกล้วยกันครับพี่น้องว่ากล้วย จะดกขนาดใดนะครับต้นกล้วยออกหน่อออก ปลีกันหลายครับพี่น้อง กล้วยไข่เน้นๆกล้วยไข่ครับพี่น้อง กล้วยไข่ลูกใหญ่ๆ เต็มๆนะครับ กำลัง ตึงเต็มที่ครับพี่น้องจะสุกแล้วนะครับ มีทั้งกล้วยไข่กล้วยน้ำว้านะครับพี่น้อง มีหลายสายพันธุ์ โอ้ต้นกล้วยมีต้นสูงๆครับพี่น้อง เครือใหญ่ๆต้นสูงๆหนาข้าวต้มครับพี่น้องต้องเก็บใบตองครับไปทำขนมนะครับ ไปห่อขนมข้าวต้ม เครือใหญ่ๆครับพี่น้อง ต้นกล้วย ปลูกครั้งเดียวครับพี่น้องที่เหลือเขาจะแตก หนอ แตกต้นออกมานะครับขึ้นมาสูงสูงใหญ่ๆปลูกครั้งเดียวก็คุ้มครับพี่น้อง มันเป็นสวนกล้วยก็ ขายได้สบายๆนะครับบ่ต้องรักษาเอียงหลายครับพี่น้อง ต้นกล้วยงามๆ แต่ว่าการปลูกขายก็ต้อง ตัดแต่งกิ่งนะครับ กิ่งรกนะครับเพื่อนๆต้องตัด แล้วก็กล้วยจะได้สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้านครับพี่น้อง ป้าเพิ่นปลูกไว้ข้างบ้านก็ บ่ค่อยสมบูรณ์มั่งสมบ่สมบูรณ์มั่งแล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่ ดินนะครับ อยู่ที่ดินอยู่ที่ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ ขนาดต้นกล้วยไข่นะครับ ต้นนิดเดียวนะครับ ออกหวีกับสี่ห้าหวีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้กันครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลิฟกดไลค์ให้แน่ เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ปังๆกันทุกคน ขอให้มีความสุขความเจริญ โชคดีมีชัยครับ กล้วยไข่ครับพี่น้อง เนี่ยต้นนิดเดียวนะครับ ต้นนิดเดียวก็ประมาณสี่ห้าหวี งามๆ กล้วยไข่นี่อร่อยนะครับ หวานอร่อย ใบตองใบใหญ่ๆนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ทุกท่านมีความสุขหลายๆในการชมคลิปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม กราบขอบพระคุณครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ